เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควาย
ย่อ
นี่ตอนนี้กินหญ้านะครับ
เต๋ออยากจับเขาห่วงนะคะเขาห่วงอะ พี่เต๋ออยากจับควายแล้วค่ะนี่
จับได้แล้ว
จับได้แล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อมาเที่ยวหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะที่สุพรรณบุรีนะคะลงมาลูก มาเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ
ผู้ใหญ่สามสิบเด็กยี่สิบค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่พาเต๋อไปเที่ยวข้างในแล้ว พี่เต๋อไปแล้ว โอ้
มึงก็
นี่มีที่ถ่ายควายด้วย
มึงก็
พี่เต๋อไม่เคยเห็นควายนะคะ
เคยเห็นดิ
เคยเห็นที่ไหนอะลูก
ที่เนี่ย
ฮะ
ที่เนี่ย
พี่เต๋ออยากขึ้นไหม อ่ะขึ้นดิลูกขึ้นได้ไหมล่ะ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้คือ
แม่อุ้มเต๋อขึ้นดิ
<laughs> มันไม่มีที่เหยียบขึ้นเขาแสดงแสดงว่าเขาไม่ให้ขึ้นลูก
มันมีเหยียบขึ้นลูกมันสูงลูกทำให้ขึ้นลูก
เห็นควายเผือก
ควายควายเผือกเต๋อมันเผือกตรงไหนลูก ไปเราไปเที่ยวส่วนต่างๆกันดีกว่า ไหนตรงไหนดีเราไปไหนดี โอ้เราไปพิพิธภัณฑ์นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวนานะคะ เต๋อนี่ เมื่อก่อนแม่ก็นั่งเล่นกองฟางอย่างนี้แหละ
อันนี้ชิงช้าเหรอ
ใช่แล้ว
เล่นกับเต๋อหน่อยดิ
ไม่ได้หรอกแม่ยกไม่ขึ้นเต๋อยกไม่ขึ้นหรอกแม่นี่นะคะพิพิธภัณฑ์ชาวนานะคะเมื่อก่อนนะมี ที่เทียมเกวียนด้วย เราไปเดินชมด้านในกันต่อดีกว่าค่ะโอ้ยแม่เห็นทางไปร้านกินกาแฟแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่ต้องหาอาอาหารก่อนนะคะเต๋อขี่ควายไหมลูก
ขี่
พี่เต๋อจะขี่ควายอีกนะว่าคะ
ไหนเดี๋ยวดูควายสิครับ
นี่นะคะควายเผือกเต๋อเต๋อจะไปใกล้ลูกส่วนด้านขวามือนี่เป็นลานการแสดงควาย
โอ้ควายเผือกมาด้วยครับ โอ้ ลานการแสดงควายนะครับน้องๆครับ นี่น้องเต๋อตื่นเต้นมากนะครับเห็นควายนะครับ
น้องเต๋ออยากขี่ควาย
นี่มีควายเยอะแยะเลยครับ
พี่เต๋อจะให้อาหารควายนะคะ
แม่เอาแม่ถือให้เดี๋ยวกำหนึ่งก่อน
ตอนนี้น้องเต๋อก็จะเอาหญ้าให้ควายนะครับน้องๆครับ
ทำไมเขาเขาหงอยๆจังเลยอะ
นี่ครับ คุณแม่น้องเต๋อให้อยู่นะครับ
อ่
โอ้นี่ครับ
ตัวไอ้ควายเผือก
นี่รู้ที่โอ้โหตัวนี้ควายตัวนี้มีผมด้วย
ไหน
เนี่ย
ผมอะไร
เห็นไหมนะผมมาตรงหัวมันน่ะ มีผมด้วยลูก
แสดงว่าเขาไม่กินหญ้าอะไร
นี่ครับ ให้ตัวนี้ได้
เป็นไรวะ
เต๋อไปให้ตัวเผือกลูก
ตัวให้ตัวเผือกเนี่ย
อากาศให้เขาดีๆสิลูก เขาไม่ถึงกับเชือกมันพันนะลูก
ไม่เดี๋ยวจับ
อ่าเต๋ออยากให้นะคะอ่ะ
นี่เต๋อให้หญ้าควายนะครับ
มันไม่กลัวเต๋อช่วยใช่ไหม
ใช่แล้วเฮ้ยทำไมผอมเต๋อเต๋อเต๋อ
จะกลัวทำไมเนี่ยแต่ยังจับได้เลย
เต๋อ
แม่ครับแม่เขากลัวควายนะครับ นี่ครับ
ก็แม่กลัว
ครูชอบบาเค น้ำลายย้อยเลยเหรอ
นี่ครับควายนะครับน้องๆครับ
ขนาดขนาดแต่ยังจับของควายได้เลย
เออ
พาน้องเต๋อดูอะไรครับ
ควายนะคะตอนนี้ดูควายนะคะเยอะมาก
บุกวัว
พี่เต๋อตื่นเต้นมากเลยพี่เต๋อไม่เคยเห็นควายเป็นๆ
มันคือ
โอ้กำลังกินหญ้านะครับ
นี่นะคะน้องเต๋ออยากขี่ควาย
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวแอบไปจับเขามันด้วยอ่ะ
นี่น้องเต๋อจะขี่ควายนะครับ
เอาเอาเอาตัวที่มาเท่ๆนะครับ
ตัวไหนครับ
ตัวดาราเลยนะคะ
นี่นี่เรามาดูครับกันครับตัวไหนนะครับน้องเต๋อจะได้ขี่นะครับ
มันมันมันเชื่องมากใช่ไหมครับ
นี่นะคะที่แสดงนี่แสดงละครเรื่องแผลเก่าด้วยใช่ไหมลูก หรอหลายเรื่องเลย
แล้วเคยแสดงเรื่องไหนมั่งอะครับ
แผลเก่าขุนศึกโฆษณากระดาษเป็นเอรายการพระด้วยหลายเรื่องช่องเจ็ดกับคุกกิ๊กพริกกับเกลือ
โอ้ตัวนี้แหละครับ นี่ครับ
ผู้ใหญ่ขึ้นด้วยได้นะคะ จับสองมือ
น้องเต๋อขึ้นควายแล้วครับ
จับสองมือ
ก้าวขานี้หนึ่งสองสามป้ายเก้าก้าวขานี้สิลูก
<laughs> พี่เต๋อกลัวควาย
น้องเต๋อกลัวนะครับ
ได้ไม่ต้องเก่งลูกยกซ้าย
เต๋อทำไหมลูก
ยกซ้ายยกขวาตามจังหวะเลย
นี่เต๋อขี่ควายครับ
เออเออไม่ต้องหล่นนะครับ
<laughs>
เลี้ยวแล้วแล้วแล้วขายแล้วควายมันไม่เจ็บหรอครับ
ไม่เจ็บครับ
เพราะว่ามันหนังหนา
ควายรับน้ำหนักได้เยอะตัวมันใหญ่
แล้วแล้วแล้ว
รับน้ำหนักได้สองร้อยโล
ว้าแล้วเด็กได้กี่คนน่ะ
เด็กได้สามเพราะหมดที่นั่ง ที่นั่งมันจะเป็นแค่ตรงนั้น
อ๋อควายปัสสาวะ
ทีละกบด้วย
นี่ชอบไหมลูก
ชอบ
นี่น้องเต๋อขี่ควายนะครับ
หันหน้ามองกล้อง
ชื่ออะไรนะคะ
เท้าหยุด ย่อ
ย่อย่
<laughs> พี่เต๋อชอบนะคะ
ไม่ย่อได้ไหมครับ
ยอแปลว่าหยุดลูก
นี่ครับ
<laughs>
ตัวหล่อเลยนะครับ ตัวนี้ครับน้องๆครับ
แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะ จะเยาะพวกเรามิได้ ลมเย็นเย็นร้องคำเมนไล่ควายแต่ใจ
ย่อ
นี่ตอนนี้กินหญ้านะครับ
วันเสาร์
อ๋อชื่อวันเสาร์
อ้าวแต่ชื่อวันจันทร์
<laughs>
ตอนนี้จะขายชีวิตมาวันเสาร์
อ๋อ
ตั้งชื่อวันเสาร์
แล้ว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 เต๋อรูปมันได้ไหมอ่ะ
นี่ครับ
รูปรูป
ได้ ตัวนี้ใจดี
มีผมด้วยนะครับ
เต๋อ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 อยากจับหัวมันมากเลยอ่ะมันมีผมด้ว้ย
โอ พี่เต๋ออย่าไปจับหัวเขาสิ
จะจับหัวต้องตอนลงลูก
คุณแม่ลองขึ้นไหมครับ
แม่ค่ะ
โอ้ ขี่ป๊อต
คุณแม่หนักตูด <laughs> สงสารสงสารสงสารวันเสาร์ <laughs> อืมแล้วควายที่อายุเยอะๆนี่เขาไปทำยังไงต่อ
ก็ถ้าอายุมากๆก็คือปลดเกษียณให้นอนพักเฉยๆจะไม่ไม่ไม่ใช้แรงงาน
อาอา
มีกี่ตัวคะทั้งหมดอะ
อายุเยอะ
มีหกสิบตัว
ควาย โอ้เยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย
นั่นนั่นนั่นเต๋อขอนั่นเต๋อขอห้าสิบตัว
เลี้ยงไหวเหรอ
<laughs> เว้ย
หลายตังค์นะเต๋อ
ทำนายครับสมัยเด็ก
แม่ แม่ก็เคยขี่ควายมาแล้วตอนเด็ก
ยิ่งตัวนี้ทำรายได้ให้ที่นี่เยอะ
หรอคะตัวเนี้ยเหรอคะ
ไปใช่ค่ะถ่ายทำหนังละครบ่อย
แล้ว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 เคยถ่ายหนังเรื่องแพ้เก่า
อ๋อ ส่วนมากเขามาถ่ายที่นี่หรือว่าไงคะ
ก็มีทั้งไปถ่ายทำที่นี่ด้วยและข้างนอกด้วยตัวนี้ก็เดินทางไปเที่ยวกรุงเทพบ่อย
อืม อ๋อ
เพื่อนๆมาเที่ยวบ้านอนุรักษ์ควายไทย สนุกมากครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ตอนนี้กินเพลินแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมทูโช
เดี๋ยวพี่วันเสาร์วิ่งอะยุ่งเลยนะเต๋อ
ไม่วิ่งอ่ะไม่วิ่ง ไว้ใจได้เลย
เอ้า
<laughs>
วิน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 ก็วินไปดิครับ
มันวิ่งเร็วเต๋อจะหล่นไง
สนุกออก
เห็นใบเตยตกป่ะ โน่นตัวโน้น
<laughs>
ตัวที่
อ๋อที่ถ่ายถ่ายละครด้วยไหม
เนี่ยค่ะ
ช่วยเธอด้วยช่วยเธอด้วย
ตัวเนี้ย
ค่ะ
แต่เธอเจ็บตูด
<laughs> ย่อย่อย่อ
โย โย
แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะ
<laughs> ไม่เขาไม่ฟังนะคะย่อย่อ
จะเยาะพวกเรามิได
โย
เขาไม่ฟังเสียงคุณแม่แล้ว <laughs> ไปไปพี่เต๋อ
้ ลมเย็นเย็นร้องคำเมน
เราเจ็บตูดนะ
เออ
เหมียงเต๋อสนุกมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
อึ๊บ อ่
อืม
ด้วยลูกไหว้ขอบคุณ
า
แป๊บนึงขอรูปอัน
ด้วย ทุกครั้งด้วย
โอ้ย
ไม่ทำอะค่ะ
เออนั่นแหละ
จะกินอย่างเดียว
ขอบคุณขอบคุณพี่ยังลูกเต๋อ
ขอบคุณครับ
เนี่ยตัวเลือกเห็นไหมมันเกาะเนี่ย มันกินมันก็ไม่ฟิต
เต๋อ เลยไม่กล้าให้ลูกใส่เสื้อสีแดงมาเลยกลัว
ไม่เป็นไรค่ะ ที่เขาเลี้ยงมาก็ใส่
อ
สีแดงมาอะไรจะไม่เป็นไร
ืม
งูแม่มารูปมั้งดิ
อืม
โอ้ขี้ป๊อตอะ อยากได้ควายสักตัวหนึ่ง
เอาไปเลี้ยงใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ขนขี้ให้มันป่ะ
ขนขี้สิ
ไปดูส่วนอื่นๆกันบ้างดีกว่าค่ะเต๋อไปแล้วลูกแม่ไปแล้วนะคะ พี่เต๋อไม่ไปอยู่กับพี่วันเสาร์ใช่ไหม
เดี๋ยวเต๋อไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวเต๋อมาสุพรรณเดี๋ยวเต๋อมาอีก
เดี๋ยวคุณแม่ไปทานกาแฟกันดีกว่า
เต๋อไม่อยากทานกาแฟ
มีอะไรกินอีกเยอะ ไปคุณแม่จะไปหากาแฟกินนะคะแล้วเลยพาพี่เต๋อมานั่งดูควายด้วยเต๋อระวังหนองน้ำลูก รู้นะสะพานแวะมาบอกรักด้วยนะคะ <laughs> มีเอสปั่นค่ะ เต๋ออะไรคะ
มีอะไรมั่งเหรอแม่
มี โกโก้นมชมพู
เธอเอานมชมพูครับ
หาที่นั่งกันค่ะ
แม่นั่งตรงไหนก็ได้
ร้อนมากเลยค่ะ
เต๋อดูอะไรลูก
แม่กับน้องเต๋อมารออะไรลูกแม่รอกาแฟน้องเต๋อรออะไรนม
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวนมสดนะคะคุณพ่อกินชาเขียวปั่น มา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 
นี่คุณแม่น้องเต๋อให้อะไรครับ
ย่าย่านะคะ
ให้อาหารควายนะครับ
โอ้ยเต๋อจะให้ควายเผือกอ่ะอ่ะ
แม่จะขอด้วยอันนิดนึง
อ่ะ โอ้ย
นี่เต๋อให้หญ้าควายเผือกอยู่นะครับ
อยากเต๋ออยากจับเขาห่วงนะคะเขาห่วงอ่ะ พี่เต๋ออยากจับควายนะคะนี่
จับได้แล้ว
จับได้แล้ว
เป็นไงสังเกตไหม
โอ้ยไปแกล้งเขาพอละ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้าน
เมื่อกี้เต๋อแอบไปจับควายเผือกแหละ เฮ้ย
เมื่อกี้นะคะ คุณแม่กับน้องเต๋อ
ให้ควาย
ให้ ให้หญ้าควายนะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ ควายมีหลายตัวให้หญ้าควายเผือกด้วย ใช่ไหมลูก สนุกมากๆเลยนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆเลยคนเริ่มมาเยอะแล้วนะคะตรงนี้เป็นจุดพักทานกาแฟนะคะ
ควายกับควายเผือก แล้วก็บาร์บีคิว
บาร์บีคิวยังเหลือนี่นะคะไปค่ะ เราเดินไปตามสะพานบอกรักนะคะ เต๋อมางี้ลูก นี่ด้านขวามือเป็นแปลงข้าว วันนี้นะคะ คุณแม่กับน้องเต๋อนะคะ ได้มาเที่ยวบ้านควายนะคะ ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สนุกไหมคะลูก สนุกไหมคะพี่เต๋อ
แล้วขี่ควายเผือกอะ
พี่เต๋อบอกอย่าขี่ควายเผือกอีกแล้วนะคะ แต่มันร้อนมากเลยลูก เต๋อขี่ไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่กับน้องเต๋อขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ